ยังคงอยู่กับทางด้านของตำรวจค่ะคุณผู้ฟังคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตำรวจเขามีการจัดกิจกรรมดีๆ อยากจะพาไปดูกันค่ะคุณผู้ฟัง ทางตำรวจชายแดนนะคะ ได้มีการฝึกเข้มยุทธวิธีรับมือกับข้าศึกนะคะ ซ้อมคุ้มกันอพยพคนเจ็บประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับภัยสงครามนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งในเรื่องนี้คุณผู้ฟังคะ ซึ่งทางตำรวจโรงพักชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ได้มีการฝึกทบทวนยุทธวิธีรับมือกับข้าศึก ซักซ้อมแผนคุ้มกันผู้บาดเจ็บ แล้วก็ประชาชนเด็กคนชรา พื้นที่เสี่ยงภัยที่ยังมีหลุมหลบภัยนะคะ ก่อนที่จะลำเลียงต่อศูนย์พักพิงนะคะ เตรียมความพร้อมสงครามหลังสถานการณ์ชายแดนยังตึงเครียด ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของพลตำรวจตรีประสงค์ เรืองเดชค่ะ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์ พรหมทา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามนะคะ การฝึกทบทวนยุทธวิธีของชุดปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ ชุดรักษาความสงบเรียบร้อยตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนกลาง ส่วนหลังนะคะ หรือว่าแผนอพยพประชาชนในกรณีเกิดสงคราม โดยโดมเทศบาลตลาดนิคมปราสาทนะคะ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ จัดกิจกรรมกันที่นั่น โดยตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ให้กับตำรวจตามแนวชายแดน สามารถปฏิบัติได้ตามแผนป้องกันชีวิต และก็ทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งในสถานการณ์ปกติ และก็เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ โดยมีตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรตามแนวชายแดนนะคะ เข้ารับการฝึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 13 ชุดปฏิบัติการนะคะ มีการฝึกทบทวนการใช้อาวุธปืน และก็ยุทธวิธีต่างๆ ให้เกิดความชำนาญ พร้อมกันนี้นะคะ ก็ยังได้ร่วมกับทางส่วนราชการทหาร แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเสมือนจริงด้วยนะคะ ในการที่จะอพยพและก็คุ้มครองกันประชาชนในพื้นที่นะคะ อาจจะต้องไปเสี่ยงภัย รวมถึงช่วยเหลือคนเจ็บออกจากพื้นที่สู้รบไปยังหลุมหลบภัยนะคะ ก่อนลำเลียงไปส่งยังศูนย์พึ่งพิงที่โรงพยาบาล ก็จัดไว้ในตัวจังหวัดนะคะ ทางด้านของพลตำรวจตรีประสงค์ เรืองเดช รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ก็ได้กล่าวนะคะว่า โครงการฝึกทบทวนยุทธวิธีเนี่ย รวมถึงการซักซ้อมแผนอพยพของประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย รวมถึงคุ้มกันแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เจ็บเนี่ยออกจากพื้นที่สู้รบของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความสามารถ แล้วก็เตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยเรียบร้อยนะคะ ให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชน หากเกิดเหตุสู้รบนะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินสู้รบตามแนวชายแดน พร้อมทั้งให้ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนกันอย่างใกล้ชิดด้วย ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคุณผู้ฟัง ก็ยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่ในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนนั่นเองนะคะ